ไงมาซ่าต้องใส่ผู้น่ะดาปาดุยล้อยาเลยสุด่าปวดจิตไหมสุดิค่แค่ต้องสั่สมบัตเล็กเช่นต้องการอะไรดีค่ะพ่อเย้แล้วกูกูได้พ่อยะว้า เนี่ยที่ฮาดเวชีวิตอโลยาเดโอ Oh my g o เป็นแมลงดระกกูไดายนเซิร์ฟโลยาเอามาเลเจไรดาไม่ยาวเด๋อทาน่ายอร่อยนะคะโรเชยเอยันซาบบแมชชีโอเมก้าจลงอะเกียนจริงดิอันเนี้ ôn tí anh nè Bé hiên gì Ủa mày gọi cho đứa mãi mẹ hãy à gì vậy em Say ta Kìa nha lộn ရေရပိုင်ရှင်ဆိုတော့သူကြီးကိုကိုတိုင်ပဲပြားစိုက်တယ်မင်းကိုကိုတိုင်ပဲလုပ်တယ်ရေကူးပြီးတော့ ng တွေတော့သွားဖန်းလာရဲ့ပေါ့เนาะအဲတော့သူကိုကိုတိုင်ပဲရှိပြီပြီးတော့ဒီမှာထင်းချက်ထားပါအဲအာစပ်တာတမ်ဘောက်အနည်းငယ်နေထားတာအင်းစားမယ်တမင်းလာနူယန်နေရောတချို့ဆိုင်တွေမှာဆိုဆိုရင်တမ်ဘောက်ကထမင်းအနေနဲ့ นแน่หมายมีมี่มาจา่ายมินี่นเงเนี่ยหน,นาาอนใจเลยแกดีนะคะเพลงปันแนสตา์เลยเนี่ยปะอืะตาลดงมากกว่นูงเนี่ยนี่อ๋อจำบ้างไหมใช้มาเห็นบ้าอม อาเมะจ่ายแด่ดู่าจเซมเบะแอะยังมาเชมบุซีมาอาเชมะจ่บุที่นะคะต็อกเตงแควเดะ lobster ono kusui เบบะซีอะไรเอนซีดอาเวสั่กางบามล่ะน้าวิดีโอทุกวันซีเบบะซาเบะซาเบะที่เด้ปลยต่อไปออกมาเลย strawberry smoothie 롱มัสเจอรเบอร์ซิสเนนะลอก่าดะ Next one ค่ะ Olinga Multi มาไ mm. ลน์เลยบ่าปะเดี๋นองปมนไสูเชนดีแท้ชูได้เียะแย่ชูมาเต้าได้ด้วยปุ่มแมนไซสูงเช่นนเดีแทชชูเล Welcome to a l i n g a Tea and Dining bar. hala Saina, how dead 24 hours left with so we got like meals on shit inspired mm -hmm. mm -hmm. oh my god